สวัสดีค่ะ เสียงอาจจะเบานะคะ เพราะว่าแม่ดูรายการอยู่ วันนี้จะมา รีวิวกำไลนะคะ มาดูอันแรกกัน อันแรกนะคะจะเป็นสีม่วงมรกตหรูหรามากเลย สีม่วง เอ๊ะ ไม่ใช่สีม่วงมรกตสิ สีม่วงวิบวับ วันจันทร์ต่อไปก็วันอังคารใช่ไหมคะ นี่เป็นสีชมพู สีชมพูสดใสร่าเริง วันพุธนะคะเป็นสีเขียว เขียวมรกตสวยมาก
โอ้หน้าตาคล้ายๆกันเลย
บ๊ายบายค่ะ ถ้าจะซื้อเนาะซื้อไม่ได้ ฝาก
ลั้นลาวาแล้ว
ฝากใครซื้อมาตั้งตั้งแต่กาญจนบุรีนะคะ ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ <coughs> แค่นี้นะคะ